เรียบร้อย ตัดก็สวยสวย ฝีมือเนียบเลย ไม่มีตำหนิ ไม่มีแผล ลายสวยลายงาม สวยมากๆ ผ้าสวยผ้างาม ไม่ต้องไปหาช่าง เราตัดเย็บให้เรียบร้อย ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ เป็นป้ายเปิด เอวใส่ได้จาก 25 ถึง 40 ความยาว 37 หูย ยาวมากเลย สะโพกฟรีไซส์ ใส่ได้เลย สวยมากๆ ผ้าสวยผ้างาม ราคาน่ารักน่ารัก ราคาเบาๆ ตัวนี้ก็สวย อุ้ย สีเขียวตองอ่อน สีตองอ่อนสวย สีตองอ่อนสวยๆ